ปากกาเคมีแบบนี้นะครับที่เราใช้กันทั่วไปนะครับ จะเรียกว่าปากกาเคมี2หัวนะครับแบบนี้เมื่อเขียนลงบนวัสดุ ที่เป็นพลาสติกแบบนี้แล้วนะครับมันจะไม่สามารถลบได้นะครับ ใช้พวก ทิชชู่เช็ดอย่างนี้ ก็ไม่ออกนะครับ ไม่เหมือนพวกปากกาเมจิกแบบนี้นะครับ ปากกาเมจิกแบบนี้นะครับเวลาเขียนไปแล้วเราก็สามารถลบออกได้นะครับ หรืออาจจะใช้ ชุบน้ำหน่อยนะครับก็ได้เพื่อให้มันลบออกสะอาดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกปากกาเคมีแล้วนะครับ มันจะไม่สามารถลบออกได้นะครับ ไม่ว่าจะโดนน้ำนะครับเพราะปากกาพวกนี้นะครับเป็นปากกากันน้ำนะครับ แบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็น permanent นะครับพวกนี้ก็จะกันน้ำเหมือนกันนะครับ เมื่อโดนน้ำแล้วนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่อันนี้ปากกาเมจิกนะครับเวลาโดนน้ำแล้วนะครับ ปากกาเมจิกเวลาโดนน้ำพวกนี้มันก็จะหลุดออกไปนะครับ ซึ่งมันแตกต่างกันนะครับ อันนี้ใช้น้ำชุบน้ำเช็ดอย่างนี้มันก็ไม่ออก นะครับ เพราะมันติดแน่นติดทนนะครับปากกาที่เป็นพวก permanent หรือปากกาเคมี นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูการลบกันนะครับปากกาเคมีหรือปากกา permanent แบบนี้เราจะลบออกได้อย่างไรนะครับเวลา เขียนบนพื้นผิวที่เป็นพลาสติกหรือฟิวเจอร์บอร์ดหรือ แผ่นบอร์ดอะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถลบได้นะครับเพื่อถ้าเราไม่ต้องการใช้แล้วนะครับ มีวิธีลบออกอยู่นะครับ อันนี้ เมื่อเราฉีดแบบนี้เข้าไปนะครับก็สามารถลบออกได้ นะครับ ที่ฉีดเข้าไปอย่างนี้นะครับมันมีตัวเลือกให้เราใช้ได้2อย่างนะครับ คืออาจจะเป็นตัวนี่ยากันยุงซอฟเฟลหรือว่าเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นี้นะครับ ก็ได้หมดทั้ง2อย่าง นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองให้ดูกันนะครับทั้ง2อย่าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าระหว่าง ตัวซอฟเฟลกับตัวสเปรย์แอลกอฮอล์อันนี้นะครับ ตัวไหนจะเช็ดทำความสะอาดได้ดีกว่ากันนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็ test ดูนะครับ อันนี้เป็นปากกาเคมีนะครับ permanent อันนี้ก็เป็นปากกา permanent เหมือนกันนะครับ กันน้ำนะครับพวกนี้จะเป็นหมึกกันน้ำนะครับ ก็โดนน้ำแล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะ ฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะใช้ซอฟเฟลนะฮะอีกฝั่งก็เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ อันนี้เราลองใช้ ซอฟเฟล พ่นฝั่งนี้ก่อนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ นะครับ อันนี้ เราก็ใช้ทิชชู่นะครับมาเช็ดทำความสะอาด อันนี้นะครับ อันนี้ก็ออกหมดจดเหมือนกันนะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับ มันจะเห็น เป็นรอยอยู่หน่อยนึงนะครับ นะครับมันยังออกไม่หมดนะครับฝั่งนี้ แต่ฝั่งที่ใช้ซอฟเฟลวันนี้ออก นะครับเกลี้ยงหมดจดนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้ซอฟเฟลมาใช้ ลบฝั่งนี้ดูนะครับ โอเคนะครับก็ใช้ซอฟเฟลมาอันนี้ก็สะอาดเกลี้ยงหมดจด นะครับ ก็แสดงว่านะครับตัวซอฟเฟลวันนี้นะฮะใช้ลบได้ดีกว่าตัวสเปรย์แอลกอฮอล์ นะครับ แอลกอฮอล์จะลบมันจะเหลือคราบอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นรอยที่เรา นะครับ รอยใหม่ๆนะฮะ รอยใหม่ๆก็คือฉีด แล้วก็เช็ดอย่างนี้เลยนะครับ ก็ไม่ออก นะครับ พ่นซอฟเฟลลงไปช่วยนะครับอันนี้ ใช้ซอฟเฟลแล้วนะครับก็สะอาดหมดจดเลยนะครับ ก็เป็นว่านะฮะตัวซอฟเฟลอันนี้จะทำความสะอาดได้ดีกว่าตัวสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ เช็ดออกได้เกลี้ยงหมดจดนะไม่ทิ้งรอยทิ้งคราบไว้เลยนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับการเช็ดทำความสะอาดตัว ปากกาเคมีนะครับหรือว่าปากกา permanent กันน้ำพวกนี้นะครับ ก็ใช้ซอฟเฟลวันนี้ จะดี ที่สุดนะครับ เช็ดออกง่ายไม่ทิ้งคราบไม่เหลือร่องรอยนะครับก็สามารถนำไปใช้ งานกันได้นะครับหรือถ้าใคร บางทีหาไม่ได้ก็ ใช้ตัวสเปรย์แอลกอฮอล์ก็ได้แต่มันจะทิ้งคราบไว้หน่อยหนึ่งครับสำหรับตัวบนบอร์ดหรือฟิวเจอร์บอร์ดอันนี้ที่เรามาทดลองกันให้ดูนะครับ โอเคนะครับก็ ซอฟเฟลมา ดีสุดนะครับโอเคครับขอบคุณครับ